สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์ บุตรกุล และดร.เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่าน ไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการ กับดร.เอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุล ซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ฟังครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับเราได้พูดคุยกับน้องธันย์ไปแล้วนะครับถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับทำให้น้องธันย์กลายเป็นบุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายหรือว่าการเคลื่อนไหวตลอดชีวิตนะครับและนอกจากนั้นนะครับยังได้ทราบถึงแนวคิดนะครับตลอดจนการใช้ชีวิตการได้รับกำลังใจจากสังคมรอบข้างครอบครัวทำให้น้องธันย์เองนะครับกลายเป็นบุคคลที่มีแรงผลักดันให้กับตนเองกลายเป็นคนคิดบวกนะครับและวันนี้นะครับเราจะมาฟังเรื่องราวของน้องธันย์กันต่อนะครับว่าหลังจากนี้นะครับความพิการจะเป็นอุปสรรคหรือเป็นปัญหาในการใช้ชีวิตมากน้อยขนาดไหนนะครับและน้องธันย์เองได้กลายมาเป็นนักพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจได้อย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันในรายการนะครับ
น้องธันย์ครับ ปัจจุบันนี้น้องธันย์ใช้วีลแชร์หรือว่าใช้ขาเทียมครับ
ก็จริงๆใช้ทั้งสองอย่างเลยค่ะเพราะว่าเราต้องใช้ขาเทียมในการแบบออกไปใช้ชีวิตข้างนอกแต่ว่าพอเราอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะขาเทียมเราไม่ได้ใส่ในการใช้ชีวิตในบ้านตลอดเวลาเหมือนรองเท้าอะค่ะเราต้องมีการถอดทิ้งไว้ก็ต้องย้ายตัวเองมานั่งวีลแชร์ค่ะ
การปรับตัวครั้งแรกที่ใช้ขาเทียมอะครับ มีการปรับตัวยังไงบ้างครับ
ก็ปรับตัวเยอะนะคะ เพราะว่าทานานั่งวีลแชร์มาอย่างที่ทันแจ้งไปเลยว่าทันนั่งวีลแชร์อยู่ในขั้นตอนการรักษาประมาณ5เดือนก็เท่ากับว่าไม่ได้ยืนเลยประมาณ5เดือนแล้วเหมือนกับว่า ใน5เดือนนั้นนะคะมันก็ทำให้เรียกว่ามุมของเราอ่ะมันไม่เหมือนเดิมเพราะเมื่อก่อนเราสูงแล้วเราก็มองเห็นทุกอย่างพอเรานั่งวีลแชร์มันก็เหมือนเราปรับสภาพไม่ค่อยได้เท่าไหร่พอเรายืนอย่างเงี้ยค่ะยืนครั้งแรกเลยจำได้ว่าเหมือนเราอยู่ชั้นล่างแล้วเราก็ขึ้นชั้นบนอย่างรวดเร็วคือมันก็เลยทำให้บางทีเราก็ต้องปรับตัวเรื่องของการทรงตัวการมองก็ฝึกเรื่องของการเดินใหม่ด้วยเพราะ5เดือนเนี่ยเอาจริงๆก็แอบลืมการเดินเหมือนกัน <laughs> ว่าแบบเราต้องเดินแบบไหนอะไรเงี้ย <laughs> คือแบบอย่างปกติเมื่อก่อนเรามีขาใช่ไหมเราก็เดินเดินแบบไม่คิดอะคือเหมือนกับลุกจากเตียงเบอร์เราก็เดินได้มันเหมือนมันเป็นสิ่งที่แบบเราเดินมาตั้งแต่เด็กแต่พออันเนี้ยคือเหมือนเราเกิดอุบัติเหตุแล้วเราก็ไม่รู้ว่าใส่ขาเทียมมันจะเดินก้าวเท้าไหนก่อนแบบซ้ายหรือขวาหรือมันต้องประมาณแบบเขาเรียกอะไรนะช่องว่างระหว่างขาแต่ละข้างอันไหนคือก้าวสั้นอันไหนคือก้าวยาวถามทุกคนเลยที่แบบมีขาคือแทบจะไม่มีใครรู้ว่าแบบวันนี้ฉันก้าวเท้าไหนออกจากบ้านหรือว่าแบบวันนี้เราเดินก้าวประมาณเท่าไหร่แทบจะไม่ได้อยู่ใน memory ของเราเลยก็ต้องปรับตัวเยอะเหมือนกันค่ะในการที่ต้องแบบเรียนรู้แล้วก็หาจังหวะที่เหมาะสมกับการใช้ขาเทียมในการเดินอะไรอย่างเงี้ย
วินาทีแรกล่ะครับที่ยืนขึ้นได้และก้าวได้หลังจากที่นั่งวีลแชร์มานานรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้รู้สึกดีมากเหมือนกับรู้สึกเหมือนได้ชีวิตที่เหมือนเดิม <laughs> กลับคืนมารู้สึกว่าแบบมองเห็นอนาคตมากขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบการเรียนการใช้ชีวิตคือมองเห็นว่าต่อไปเราจะใช้ชีวิตยังไงเรามีโอกาสในการต่อยอดในอนาคตของเรามากน้อยแค่ไหนธันว่ามันเป็นอารมณ์เดียวกับการที่คนพิการได้วีลแชร์คันใหม่คือธันมองแบบนั้นนะเพราะว่าคนพิการทั่วไปที่ได้วีลแชร์คันใหม่เขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยปลอดภัยว่ะวีลแชร์นี้มันจะไม่พังอีก5ปีนะเราจะแบบไม่ต้องระแวงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราใช้วีลแชร์คันเก่าเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าวันไหนที่เราเข็นเข็นแล้วล้อมันจะหลุดออกไป <laughs> คือมันเป็นอารมณ์นั้นเลยอะค่ะคือขาเทียมก็เหมือนกันเหมือนกับอนาคตแล้วว่าเราจะเดินแบบเคียงข้างกับเพื่อนได้นะเราจะไปกับเพื่อนได้เป็นปกติบางทีเราอาจจะไม่ต้องเอาวีลแชร์ไปเหมือนกับมองเห็นสิ่งที่เราอยากจะทำมองเห็นภาพในอนาคตทันรู้สึกว่ารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อสักครู่ธันเล่าให้ฟังเกี่ยวกับกิจกรรมวิ่งใช่ไหมครับวิ่งให้ธันพี่แอบสงสัยอย่างหนึ่งในงานนั้นน้องธันวิ่งโดยใช้ขาเทียมหรือใช้วีลแชร์ครับ
จริงๆมันจัดมา2ปีค่ะปีแรกก็คือใช้วีลแชร์แล้วก็อีกปีหนึ่งเดินด้วยการใช้ขาเทียมจริงๆแล้วอะค่ะคือธันอะสามารถทำได้ทั้ง2อย่างเลยคือการใช้ขาเทียมมันไม่ได้เหมือนกับการที่เรามีขาเหมือนคนทั่วๆไปอะค่ะเพราะฉะนั้นอะเราต้องดูเรื่องของสถานที่ดูเรื่องกำลังแรงดูเรื่องอะไรของเราด้วยว่าเราไหวไหมเพราะว่าการปั่นวีลแชร์แน่นอนว่ามันสามารถวิ่งได้ไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่ว่าพอเราใช้ขาเทียมเนี้ยค่ะมันคือการเดินการใช้พลังของเราที่ค่อนข้างเยอะกว่าก็อาจจะเกิดแบบบาดแผลหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันก็เป็นข้อจำกัดของคนที่ใช้ขาเทียมอะค่ะ
น้องธันครับ ที่มาที่ไปของคำว่าสาวน้อยคิดบวก เริ่มต้นมาจากอะไรครับ
ก็จริงๆเริ่มต้นมาจากนักข่าวอะค่ะที่เขาเขียนให้คือเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เกิดอุบัติเหตุใหม่ๆตอนนั้นเรียกว่าเหมือนไม่ได้มี mention ถึงเราก็จะเป็นแบบว่าสาวไทยเกิดอุบัติเหตุแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยข่าวมันก็จะมาในกระแสที่ค่อนข้างเป็นแบบเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเป็นหลักเช่นแบบรักษาหายแล้วคนนี้เกิดอุบัติเหตุอันนี้คือเป็นความคืบหน้าของสถานการณ์อะแล้วพอหลังจากนั้นเป็นช่วงที่มีนักข่าวแบบเกาะติดมากคือเขาจะติดตามสถานการณ์ของเราติดตามสิ่งที่เราทำคือถ้าท่านจำไม่ผิดคือเหมือนเราถ่ายรูปให้เขาอะค่ะเขาบอกว่าชู2นิ้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถ่ายรูปแล้วปรากฏว่ารูปนั้นน่ะกลายเป็นรูปที่ธันนั่งชู2นิ้วแบบไม่มีขาบนเตียงคนไข้แล้วเขาก็เอาภาพนี้ไปโพสต์เป็นหน้าปกแล้วก็หลังจากนั้นน่ะเหมือนเขาก็ใช้คำเป็นภาษาอังกฤษว่าแบบเขาเรียกอะไรนะ positive thinking girl เขาใช้เป็นภาษาอังกฤษแล้วพอมาเป็นฉบับไทยเนี่ยคือประเทศไทยเขาก็เหมือนแปลอีกทีนึงเหมือนกับว่าก็มีนักข่าวคนนึงอ่านข่าวแล้วก็อาจจะเล่าแปลเป็นภาษาไทยอะค่ะว่าแบบสาวน้อยคิดบวกมันก็กลายเป็นทุกสำนักใช้ keyword เนี้ยเหมือนกันก็เลยกลายเป็นที่มาของสาวน้อยคิดบวกมาจนถึงทุกวันนี้ที่แบบ mention ถึงเรา
น้องธันครับพี่เชื่อว่าที่ผ่านมาตลอดชีวิตน้องธันต้องมีบางครั้งที่รู้สึกท้อแท้ไม่สบายใจรู้สึกจิตตกถ้าโมเมนต์นั้นมาหรือช่วงเวลานั้นมาน้องธันจะแก้ปัญหาหรือเอาชนะความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีกับความพิการหรือสิ่งต่างๆรอบตัวยังไงบ้างครับ
ธันมองว่าธันจะใช้ เวลาค่ะในการที่จะ ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจแต่ใช้เวลาไม่นานแล้วหลังจากนั้นเหมือนธันก็จะพยายามหาสิ่งใหม่มาทดแทนสิ่งเก่าแบบให้รวดเร็วอะค่ะซึ่งอันเนี้ยธันว่ามันเป็นผลที่ดีมากๆแน่นอนว่าธันไม่สามารถควบคุมอนาคตได้ว่าสิ่งนี้ฉันต้องให้มันประสบความสำเร็จนะคือเราต้องเจอความผิดหวังเจออะไรอย่างงี้บ้างแต่สิ่งที่ธันเลือกที่จะทำคือธันเลือกหาสิ่งใหม่ที่เราจะประสบความสำเร็จมาทดแทนสิ่งเก่าได้ยกตัวอย่างเช่นเคยสมัครโครงการนึงค่ะแล้วก็ไม่เข้ารอบแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยถามว่าเศร้าไหมเศร้ามากเพราะเหมือนกับเรารู้สึกว่าเราตั้งความหวังไว้พอเราเสียใจเสร็จไม่นานค่ะไม่เกิน1วันหรือไม่เกินข้ามคืนก็ตัดสินใจสมัครอันใหม่ทันทีแล้วก็ไปโฟกัสสิ่งใหม่แล้วก็ทำสิ่งนั้นให้ดี <laughs> สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จคือธันเป็นคนมองว่าแบบธันจะไม่เสียเวลากับการแบบมานั่งร้องไห้มานั่งครุ่นคิดคือธันมองนะว่าเราพลาดโอกาสสิ่งหนึ่งอะเหมือนกับเราก็เดินล้าหลังหรือเราเดินช้ากว่าคนอื่นอยู่แล้วก้าวนึงแล้วเรามานั่งเสียเวลาในการทุกข์ร้องไห้อีกไม่ว่าเสียเวลาไปอีกครึ่งทางคือที่มันเสียเวลาอยู่แล้วอ่ะมันเสียเวลามากขึ้นกว่าเดิมอีกธันก็เลยมองว่าแล้วทำไมเราไม่แบบจากที่เราเสียเวลาอยู่แล้วทำไมเราไม่รีบทำให้เวลามันกลับมาแบบรวดเร็วขึ้นหรือว่าไปทำสิ่งใหม่ทำไมเราต้องเอาเวลามาร้องไห้มากับสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้แล้วคือธันเลยมองแบบนั้นมากกว่ามันก็เลยทำให้ธันอะรีบ cheer up ตัวเองแบบว่าทำให้ตัวเองแบบไปหาสิ่งใหม่มาทดแทนทันที คือเรื่องนี้มันไม่ได้ใช้แค่เรื่องของการทำกิจกรรมหรือทำอะไรก็ตามแต่ว่าทันใช้แบบเนี้ยกับทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนเรื่องเกรดไม่ดีอะไรเงี้ยก็ไม่สนใจก็คือโฟกัสลงทะเบียนลงหน่วยกิตใหม่แล้วก็แบบทำใหม่ให้ดีก็คือเหมือนกับเรียกว่าทำสิ่งใหม่ๆให้มันเกิดขึ้นก็คือย้ายโฟกัสของตัวเองไปให้เร็วที่สุดอะค่ะซึ่งทันว่าข้อดีของมันคือมันทำให้เราลืมสิ่งเก่าไปได้ง่ายแล้วก็อย่างที่สองคือมันทำให้เราได้พัฒนาตัวเองตลอดเวลาเลยคือไม่ได้เป็นคนที่พลาดโอกาสหนึ่งครั้งแล้วมานั่งทุกข์ระทมมานั่งเศร้าเสียใจปี2ปีอะไรเงี้ยไม่เคยมีในชีวิตทันเลยอะเพราะฉะนั้นอะมันก็เลยทำให้ตลอด10ปี11ปีที่เกิดอุบัติเหตุมาหลายคนก็อาจจะเห็นพัฒนาการของทันที่มันค่อนข้างไปแบบรวดเร็วมากๆแล้วก็พัฒนาไปอย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ยมันก็เป็นผลมาจากตรงนี้แหละที่เราไม่เคยเสียเวลาหยุดเป็นระยะเวลานานๆเลยมันเลยทำให้เวลามันย่นขึ้นไปอีกความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องธันครับ การเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะครับ น้องธันเองครับ เริ่มต้นจากอะไรนะครับ ถึงได้กลายมาเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจเหมือนในทุกวันนี้ครับ
จริงๆถามว่าทันว่าความเริ่มต้นมันเกิดจากความบังเอิญมากกว่าค่ะที่เราอาจจะไม่ได้สนใจตั้งแต่แรกด้วยซ้ำคือทันไม่รู้จักคำว่าวิทยากรไม่รู้จักคำว่านักพูดสร้างแรงบันดาลใจซึ่งตอนนั้นอะถ้าย้อนไปประมาณ10ปีอะแทบจะไม่ค่อยมีน่าจะมีแต่แบบไลฟ์โค้ชที่อาจจะเคยได้ยินบ้างซึ่งตอนนั้นทันไม่ได้สนใจหรือไม่ได้มองว่ามันจะเป็นอาชีพหรืออะไรเลยก็คือทันแค่รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับพอเรามาพูดอย่างเงี้ยค่ะมาสื่อสารมาสัมภาษณ์อย่างเงี้ยแล้วก็มีพี่คนนึงที่เขาทำงานเป็น HR ในองค์กรเห็น แล้วตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเพิ่งเริ่มของการมาแบบแบ่งปันเป็นเวทีเสวนาเป็นอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยมีโอกาสตอบรับคำเชิญนั้นแล้วก็เข้าไปเป็นหนึ่งในวิทยากรหลังจากพูดงานนั้นจบอะค่ะมันก็มีมาต่อเนื่องเลยโดยที่แบบเราไม่ได้ตั้งตัวค่ะคือเหมือนมีมาเรื่อยๆแบบหลายคนอยากให้เราไปแบ่งปันไปพูดซึ่งตอนนั้นน่ะทันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยก็โอเคนะคือหนึ่งคือเหมือนเราสามารถทำให้คนหลายๆคนมองเห็นโอกาสของตัวเองเรียกว่าเหมือนเราไม่ได้ไปใช้หลักจิตวิทยาหรือเราไม่ได้ไปบังคับเขาเราไม่ได้สร้างสตอรี่หรือสร้างเรื่องเพื่อไปอ่านหรือเล่าให้เขาฟังมันเหมือนการที่เราไปบอกกับเพื่อนว่าเฮ้ยเราเจอสิ่งนี้มามันใช้ได้จริงๆทันคิดว่ามันก็เลยกลายเป็นจุดแข็งสำหรับทันที่ทำให้คนเขาเห็นภาพจริงๆว่าเฮ้ยเราลงมือทำนะซึ่งทันอ่ะก็ยึดสิ่งนี้มาตลอดว่าการเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจมันไม่ใช่การที่แบบว่าเราจำเป็นต้องไปหาหนังสือมาอ่านก็เหมือนมาบอกเล่าให้เพื่อนฟังคือทันว่าวิธีนั้นมันสามารถสร้างแรงบันดาลใจได้ไหมได้แต่ว่าคนที่เอาไปใช้จริงๆอ่ะคือทันก็ไม่รู้ไงว่าเขาใช้ได้หรือไม่เพราะเราก็ไม่เคยเจอกับตัวเหมือนการเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจสำหรับทันอ่ะมันคือการที่แบบต้องเจอจริงๆมันต้องใช้ได้ผลอ่ะแล้วคือต้องมาแบบเหมือนบอกเล่าให้กับทุกคนว่าเราผ่านมันมาจุดเนี้ยแล้วมันเป็นผลอย่างที่ทุกคนเห็นน่ะคือมันทำได้จริงๆนะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงตอนนี้ก็ทำมาประมาณ11ปี <laughs> ยังไม่ได้หยุดสักปีเลยคือมันมีทุกปีเลยอะค่ะ
เทคนิคครับในการเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจตลอดระยะเวลา10ปีน้องธันพอจะช่วยสรุปให้เราได้ไหมครับว่าจะพูดอย่างไรถึงจะได้ประสิทธิผลนะครับ
น้องธันครับนั่นคือทัศนคติเรื่องของการเป็นนักพูดนะครับอีกมุมนึงนะครับน้องธันเองเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับชอบเรื่องของการดำน้ำเรื่องของการผจญภัยนะครับโครงการ Wheelchair Scuba คืออะไรครับ
ก็โครงการ Wheelchair Scuba เกิดขึ้นมาจากพี่คนนึงค่ะที่ชื่อพี่นุ ซึ่งเขาก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วทีนี้เนี่ยก็คือเป็นโครงการที่เหมือนกับว่าตัวเขาเองอะค่ะก็มีความตั้งใจ คือเขาเป็นนักดำน้ำอยู่แล้ว แล้วเขาก็มีความตั้งใจว่าอยากจะจัดโครงการที่ให้วีลแชร์มาดำน้ำ เพราะมีวีลแชร์หลายคนอาจจะไปแบบ request หรือไปแบบบอกว่าเอ้ยอยากให้แบบพาไปดำน้ำหน่อย เขาก็เลยจัดโครงการมา ซึ่งตอนนั้นธันก็เป็นหนึ่งในเรียกว่าเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อะค่ะ ก็เห็นโครงการนี้แล้วรู้สึกว่ามันสะดวกสำหรับเรา คือหมายถึงว่าเราสามารถไปฝึกซ้อมที่สระของธรรมศาสตร์ได้เลย เราอยู่หอในอยู่แล้ว ก็เลยตัดสินใจไปติดต่อทางพี่นุอะค่ะ แล้วก็ไปลองสมัคร เรียกว่าเหมือนกับองค์กรที่เขาเปิดสอนดำน้ำทั่วๆไปเลย แต่ว่าเขาเจาะจงเฉพาะคนที่นั่งวีลแชร์ หรือว่าคนพิการที่อยากจะเล่น พอเราไปสมัครเสร็จเราก็สอบภาคทฤษฎี แล้วก็ภาคปฏิบัติอะค่ะ ในสระ แล้วก็ไปที่ทะเลจริง ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ของการที่ทำให้ธันแบบ เห็นศักยภาพของตัวเองในการเริ่มดำน้ำ แล้วก็พอหลังจากดำน้ำเนี่ยก็เหมือนกับว่าต่อยอดอะไรหลายอย่าง ทำให้หลังจากจบโครงการไปแล้ว เราก็ยังคงไปทริปดำน้ำด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกันอยู่
น้องธันครับพี่นึกภาพไม่ออกครับรถเข็นลงไปใต้น้ำยังไง
ก็ไม่ได้เอารถเข็นไปใต้น้ำค่ะ ก็คือรถเข็นจอดอยู่บนบกหรือว่าบนเรือเนี่ยค่ะ แต่ว่าคนพิการเนี่ยก็คือเอาตัวเองอะค่ะใส่อุปกรณ์ใส่อะไรเงี้ย แล้วก็ดำลงไป คืออย่างธันก็ไม่ได้เอาขาเทียมไปคนที่เป็นคนพิการคนอื่นๆ เขาก็เหมือนกับว่าไปกับขาต่อให้ขาเขาไม่มีแรง แต่ว่าเขาก็ใส่ฟินแบบดำน้ำได้ แต่ว่าใช้มือแทนในการว่ายใต้น้ำ ซึ่งการใช้ชีวิตอยู่บนเรือก็ไม่ได้ยากนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าแค่คนปกติช่วยวีลแชร์ยกขึ้นเรือ แล้วก็หลังจากนั้นคนพิการก็มีการแบบว่า transfer ตัวเองในการลงสระลงทะเลได้ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาเพราะว่าก่อนที่เราจะไปลงทะเลจริงเราก็มีการ train อยู่แล้ว มีการฝึกซ้อมกันอยู่แล้วอะค่ะ
นับว่ามีหลายความพิการอยู่ใน
ใช่
การเดินทางครั้งนี้ก็มีวิธีการดูแลต่างๆกันไป
ใช่ ใช่ เรียกว่าต่อให้พิการเหมือนกันแบบแทบจะ 99% การ train หรือการดูแลก็ไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าแต่ละคนอ่ะถนัดไม่เหมือนกัน เหมือนคนถนัดซ้ายถนัดขวาอย่างเงี้ย ธันมีเพื่อนที่มีความพิการหูคล้ายคลึงกันมากเลย บางคนอ่ะถนัดในการใส่อุปกรณ์บนน้ำ บางคนถนัดใส่อุปกรณ์ให้เสร็จตั้งแต่บนบกแล้วก็ลงเรือ ก็คือวิธีการต่างกันต้องมีการพูดคุยอะค่ะ ธันว่ามันก็เหมือนคนปกติแหละ บางคนก็ถนัดการ ดำน้ำลึกดำน้ำตื้นก็แล้วแต่ความพิการแล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วก็ดูแลเป็นรายบุคคลไป
น้องธันครับเราได้มีโอกาสเห็นน้องธันทางสื่อโฆษณานะครับทางสื่อโซเชียลนะครับน้องธันรู้สึกยังไงบ้างครับกับที่ตัวเองได้มีโอกาสได้ถ่ายทอดตรงนั้นออกมา
ก็จริงๆมันก็รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าเราจะสามารถมาถึงจุดนี้ได้อะค่ะ คือจริงๆอะธันมองภาพตัวเองเมื่อก่อนว่าแบบก็คือโอเคใช้ชีวิตช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ได้เป็นภาระของสังคม ก็คือเราสามารถดำเนินชีวิตของตัวเองได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แต่เราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องแบบดังมีชื่อเสียงหรือว่าทำสิ่งต่างๆอย่างที่ทุกคนเห็นในวันนี้ค่ะ แต่ธันแค่มองว่า สิ่งที่เราทำมันเหมือนกับเป็นการให้โอกาสตัวเองด้วยส่วนหนึ่งในการกลับมาใช้ชีวิตในสังคมแล้วอย่างที่สองก็คือเหมือนกับเราได้สร้างประเด็นใหม่ๆในสังคมที่ทำให้คนเห็นคุณค่าของคนพิการมากขึ้น ธันดีใจทุกครั้งที่มีคนพิการมาบอกว่าเราเป็นไอดอลของคนพิการเพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เขามาบอกว่าเราเป็นไอดอลนั่นหมายถึงว่าเฮ้ยมันทำให้เขาเห็นว่าเขาก็มีโอกาสที่จะออกมาใช้ชีวิตในสังคมได้นะ เพราะทุกสิ่งที่ธันทำเรียกว่าคือธันทำมาด้วยศักยภาพหรือสิ่งที่เรามีอยู่คือเราไม่ได้ใช้เส้นสายเราไม่ได้ใช้ความมีชื่อเสียงเราไม่ได้ใช้การ support จากที่บ้าน 100% หลายคนอาจจะเข้าใจว่าคนพิการได้สิเราอาจจะแบบมีชื่อเสียงมีครอบครัวที่ support ที่ดีพร้อมแต่ธันอยากบอกว่าจริงๆทุกวันนี้ค่ะถ้าเราเปิดโอกาสให้กับตัวเองเราจะเห็นว่ามันมีทุนมันมีโอกาสเยอะมากที่มา support เราอะค่ะอย่างการเรียนของธันธันก็ไม่เคยใช้เงินของที่บ้านเลยคือธันได้ทุนเรียนมาตลอดตั้งแต่ม.ต้นม.ปลายแล้วมาจนถึงป.โทอะค่ะคือธันไม่เคยใช้เงินของที่บ้านในการเรียนต่อเลยคือธันใช้ศักยภาพความพิการที่หลงเหลืออยู่เนี่ยแหละแบบหาทุนตั้งใจศึกษาตั้งใจเรียนแล้วก็เรียกว่าเหมือนใช้เวลาค่ะกับมันในการแบบว่าต่อสู้สุดท้ายก็ได้ทุนมาก็สามารถเรียนต่อจนตอนนี้เรียนใกล้จะจบปริญญาโทแล้วซึ่งธันก็คิดว่าในอนาคตคือธันก็คงไม่ได้ใช้ทุนของที่บ้านในการเรียนต่อปริญญาเอกธันคิดว่าคนพิการก็มีศักยภาพที่สามารถหา ทุนของตัวเองในการต่อสู้หรือว่าในการกลับมาได้แล้วธันรู้สึกว่ามันมีความภาคภูมิใจมากถ้าสมมติว่าเรากลับมาด้วยการที่แบบเราได้ทุนไปเรียนแล้วเรากลับมาช่วยเหลือคนอื่นได้มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ธันครับน้องธันคิดอย่างไรเกี่ยวกับสถานการณ์ของคนพิการในสังคมไทยณปัจจุบันครับ
คือธันมองว่าสถานการณ์ของคนพิการในประเทศไทยอะค่ะถามว่าเรื่องของ นโยบายหรือว่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขา support เราไหมเขาก็ support ค่ะแต่ธันแค่รู้สึกว่าการ support เหล่านั้นน่ะไม่ได้เป็นผลเลยกับเราคือถามว่ามันดีขึ้นไหมมันดีขึ้นนะคะคือคำว่าดีขึ้นของธันอะมันดีขึ้นมาแค่แบบ นิดเดียวแล้วหลังจากนั้นคือไปต่อไม่ได้แล้ว <laughs> ยกตัวอย่างนะคะเช่นแบบเบี้ยคนพิการอย่างการใช้ชีวิตจริงๆอะกับเงิน800บาทอะค่ะคือธันมองว่ามันใช้ชีวิตยากมากเลยต่อให้เราอยู่ในบ้านที่เราปลูกผักกินเองหรืออะไรแบบเนี้ยคือธันว่า800บาทมันก็ไม่อยู่ไม่ได้อะคือค่าไฟธันว่ามันก็หมดไปแล้วอะคือมันไม่มีทางที่เราจะไม่เปิดไฟ มันไม่มีทางที่เราจะไม่ใช้น้ำอะถามว่าช่วยไหมเขาช่วยแต่ว่าความเป็นจริงอะค่ะมันช่วยคนพิการไม่ได้ไปสุดทางอะคือธันมองว่าถ้าสมมติว่าเขาช่วยในเรื่องของเงินส่วนนั้นโอเคอาจจะช่วยหรือว่ายังคงรูปแบบเดิมแต่ว่าอาจจะไปช่วย support เรื่องของการจ้างงานที่มากขึ้นเพื่อให้คนพิการได้สามารถใช้ศักยภาพของตัวเองแล้วเอาเงินเนี่ยมาต่อยอดหรือมาเสริมกับอีก800ที่มีอยู่อะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ดำรงชีพได้อะไรแบบนี้คือธันมองว่ามันควรจะ support ให้ครบวงจรนะคะไม่ใช่แค่มองว่าโอเคให้800แล้วอะจบทุกเดือนมั่นคงแต่มันก็ไม่มั่นคงไงคนพิการหลายๆคนก็เป็นทุกข์คือคนพิการหลายๆคนในสถานการณ์ประเทศไทยเนี่ยคือธันมองว่า ถ้าเรามองแค่ในกรุงเทพมหานครเราอาจจะเจอคนพิการที่เขาตั้งตัวได้ระดับหนึ่งแล้วไม่นั้นเขาอยู่ในกรุงเทพไม่ได้หรอกตั้งตัวได้ในที่นี้คือมีงานทำที่มั่นคงไม่ลำบากเรื่องที่อยู่เรื่องการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราไปสังเกตคนพิการที่อยู่ในต่างจังหวัดหลายๆคนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะอยู่บ้านกันนะคะคือทำไม่ค่อยเห็นเขาออกมาใช้ชีวิตกันมากเท่าไหร่คือเคยไปถามเหมือนกันเหตุผลที่เขาบอกมาคือมีรายจ่ายออกมาคือมีรายจ่ายแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ถ้าอยู่ที่บ้านอาจจะมีแค่ค่าอาหารแล้วอยู่กับครอบครัวหรือมีค่าอุปกรณ์ค่าแพมเพิร์สค่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่อาจจะต้องใช้คือท่านก็เลยมองว่ามันควรที่จะแบบ support ก็ support ให้ดีไปเลยแล้วก็คนพิการเขาก็จะสามารถต่อยอดตั้งตัวได้อะค่ะหรือว่าอย่างธันเนี่ยคือธันเคยมีประสบการณ์คือเหมือนกับพอเราเป็นคนพิการใหม่ๆเราไม่รู้ว่าเราจะตั้งตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติแบบมีหน่วยงานหรือมีอะไรมาแบบ support ให้เราตั้งตัวได้ธันเชื่อว่าคนพิการหลายๆคนไม่มีใครอยากอยู่บ้านหรอกค่ะเขาก็อยากใช้ศักยภาพของตัวเองใช้ทักษะมีความภาคภูมิใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือความภาคภูมิใจของคนเรามันไม่ได้หมายถึงการที่รวยเป็นร้อยล้านหรือว่ามีการงานที่ดีอย่างเดียวแต่ว่าความภาคภูมิใจคือหมายถึงว่าเขาสามารถทำประโยชน์เพื่อคนอื่นได้อะใช้ศักยภาพของตัวเองในการไปแบบว่าต่อยอดหรือว่าทำสิ่งต่างๆสร้างรายได้เนี่ยแล้วธันว่าคนพิการทุกคนจะภูมิใจมากเลยนะถ้าสมมติว่าเขามีเงินที่ไม่ต้องขอคนอื่นแล้วก็เอาเงินเหล่านั้นมาช่วยเหลือครอบครัวกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติคือธันเลยมองว่าสถานการณ์ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้แบบดีมากแล้วก็คนพิการหลายๆคนก็ยังขาดโอกาสอยู่ค่ะยอมรับว่ายังขาดโอกาสในการศึกษาด้วย
น้องธันย์ครับสุดท้ายนี้นะครับอยากให้น้องธันย์ฝากแง่คิดหรือว่าการใช้ชีวิตรวมไปถึงการให้กำลังใจบุคคลที่กำลังรู้สึกท้อแท้หรือว่าหมดกำลังใจที่จะลุกเดินขึ้นต่อครับ
ค่ะก็อยากให้กำลังใจกับคนที่กำลังท้อแท้นะคะว่าจริงๆแล้วอย่าเสียเวลากับความท้อแท้เหล่านั้นเลยค่ะธันเชื่อว่ามันไม่มีประโยชน์หรอกแล้วเราก็จะไม่ได้อะไรจากสิ่งเหล่านั้นด้วยแต่ธันอยากให้ทุกคนนะคะลองหาแนวทางใหม่ลองหาสิ่งใหม่ๆที่เราจะลองทำได้ค่ะและธันเชื่อว่าคุณอาจจะได้โอกาสใหม่ๆจากสิ่งเหล่านั้นอย่ารอว่ารอให้เราพร้อมทุกอย่างก่อนแล้วเราค่อยถึงมีหรือประสบความสำเร็จกับสิ่งนั้นได้ธันว่าทำสิ่งที่เรามีและพอจะทำได้ณตอนเนี้ยให้ดีที่สุดธันเชื่อว่ามันก็จะนำพาเราไปเจอกับโอกาสใหม่ๆเหมือนอย่างที่ธันเคยมองเมื่อ10ปีที่แล้วว่าเราพอจะทำเรื่องของการเดินให้ดีได้เราก็เดินให้ดีก่อนและหลังจากนั้นเราก็จะเจอโอกาสใหม่ๆเรื่องการเรียนการทำงานอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะตามมาทีละ step คืออย่าไปคิดว่าเราพลาดสิ่งสิ่งหนึ่งแล้วมันจะเป็นทุกข์แล้วเราต้องเสียใจกับสิ่งเหล่านั้นอะไปเป็นปี 2-3 ปีแล้วอยู่กับมันไปเรื่อยๆมันก็จะไม่มีที่สิ้นสุดหรอกพอนานๆไปเราก็จะรู้สึกชินแล้วรู้สึกว่าแบบการเสียใจแบบนี้คือความสุขของเราแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่คือเราอย่าไปเสียใจหรือไปนั่งทุกข์กับสิ่งเหล่านั้นนานๆแต่ให้ลองหาสิ่งใหม่ๆหาโอกาสใหม่ๆทำสิ่งนี้ไม่ได้ก็ไปทำสิ่งอื่นก่อนที่พอจะทำได้แล้วโอกาสที่ดีๆของคุณเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเองจากจุดเริ่มต้นที่คุณเริ่มต้นเนี่ยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับน้องธันย์วันนี้สนุกแล้วมีความสุขมากเลยกับการฟังเรื่องราวประสบการณ์ที่น้องธันย์บอกเล่าชอบนิยามคำว่าสาวน้อยคิดบวกแค่ไม่มองต่างก็เท่าเทียมอย่างตอนเล่าถึงชีวิตตอนเรียนในระดับมัธยมศึกษาแค่คนไม่มองต่างเราก็อยู่กันอย่างเท่าเทียมกันได้ในสังคมไม่จำเป็นต้องแยกคนพิการออกมาอยู่ในพื้นที่ที่ตัวเองคุ้นเคยแต่ให้อยู่ร่วมกับคนปกติได้ก็จะมีความสุขอยู่ร่วมกันนะครับไม่จมจ่อมกับความเศร้าอย่าเสียเวลากับเรื่องความเศร้ามันยาวนานเกินไปนะครับขอบคุณมากๆครับน้องธันย์
ใช่
และในโอกาสนี้นะครับทางรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเราต้องขอขอบพระคุณคุณณิชชารีย์เป็นเอกชนะศักดิ์หรือน้องธันย์เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในรายการของเราวันนี้นะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับเป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับคนพิการบ้างนะครับ ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน สำหรับข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับคนพิการวันนี้นะครับรายการของเราได้หยิบเรื่องราวของการฝึกอาชีพให้กับคนพิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับโดยวิทยาลัยสารพัดช่างบรรหารแจ่มใสจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับได้ดำเนินการจัดฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้นสำหรับผู้เรียนพิการนะครับวิชาขนมเปี๊ยะสร้างอาชีพจำนวน 30 ชั่วโมงนะครับภายใต้โครงการอาชีวศึกษาเพื่อคนพิการนะครับโดยนายไพบูลย์คำถาพักผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างบรรหารแจ่มใสนะครับได้พูดไว้ว่าในการอบรมครั้งนี้นะครับมีผู้เรียนพิการบกพร่องทางการได้ยินจำนวน 6 คนนะครับและผู้เรียนพิการบกพร่องทางสติปัญญาอีกจำนวน 10 คนนะครับโดยผู้เรียนได้เรียนรู้ศึกษาทักษะต่างๆทาง Upskill Reskill ในการปฏิบัติลงมือทำด้วยตนเองนะครับตั้งแต่หลักการและเหตุผลในการเลือกใช้วัตถุดิบการเลือกใช้ภาชนะอุปกรณ์นะครับและเครื่องมือต่างๆกระบวนการชั่งตวงวัดการทดแทนวัตถุดิบนะครับเทคนิคการทำตัวแป้งซึ่งเป็นเอกลักษณ์เคล็ดลับในการทำไส้ขนมให้อร่อยโดนใจลูกค้าหรือปรับให้เป็นแนวอาหารว่างของฝากเพื่อสุขภาพนะครับและนอกจากนี้นะครับยังได้ศึกษากระบวนการคิดคำนวณการคิดหาเปอร์เซ็นต์ต้นทุนกำไร รูปแบบการบรรจุภัณฑ์ซึ่งจะนำไปสู่ตลาดกลุ่มลูกค้าและแนวทางการต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อไปในอนาคตนะครับโดยมั่นใจนะครับว่าผู้เรียนที่เข้าร่วมในการฝึกอบรมครั้งนี้จะมีความรู้ทักษะติดตัวเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนพิการได้มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนพัฒนาทักษะการดำรงชีวิตห่างไกลโรคซึมเศร้ามีสมาธิจดจ่อตั้งมั่นกับสิ่งที่ทำนะครับโดยเน้นให้การจัดการเรียนการสอนเป็นการปฏิบัติลงมือทำและสอดแทรกทฤษฎีต่างๆเนื่องจากความบกพร่องที่ขาดหายไปทำให้การเรียนรู้ของผู้เรียนพิการไม่ทัดเทียมกับผู้เรียนปกตินะครับการปฏิบัติจะช่วยเพิ่มพูนทักษะและสอดคล้องต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนพิการเพื่อให้มีทักษะฝีมือที่ดีก่อนเข้าฝึกอาชีพในสถานประกอบการและเข้าสู่ตลาดแรงงานนะครับผู้พิการนะครับสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการทำงานให้เกิดประโยชน์เพื่อเป็นการเผยแพร่การจัดอาชีวศึกษาเพื่อคนพิการต่อไปนะครับขอขอบคุณที่มาของข่าวนะครับหนังสือพิมพ์บ้านเมืองฉบับออนไลน์นะครับ ครั้งหน้านะครับรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเราจะนำคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวของบุคคลท่านใดรอติดตามรับฟังได้ในรายการของเรานะครับสำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันได้หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ